สิบสอง เรื่องจริงเกี่ยวกับ Harry Potter ที่แฟนๆ เพิ่งรู้ในอีกหลายปีต่อมา ภาพยนตร์ Harry Potter เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าแฟนๆ จะได้รับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโลกเวทมนต์นี้ แต่ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตตัวละครที่ เจ เค Rowling เพิ่งเปิดเผยให้แฟนๆ ได้รับรู้ วันนี้เราจะพามาดู สิบสอง ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจจาก Harry Potter ที่เพิ่งถูกเปิดเผย และไม่มีในหนังสือหรือภาพยนตร์ จะมีอะไรบ้างมารับชมกัน หนึ่ง พ่อมดไม่ใช้ห้องน้ำ เดิมทีที่ฮอกวอตส์ไม่มีห้องน้ำ จนกระทั่งมีการนำระบบประปาของมักเกิลเข้ามาใช้ในทศวรรษที่ สิบแปด ปกติพ่อมดและแม่มดจะสามารถขับถ่ายที่ไหนก็ได้ จากนั้นก็ใช้เวทมนต์ทำความสะอาด สอง แฮร์รี่ไม่มีญาติคนอื่น นอกจากพวกเดอร์สลีย์ แฟนๆ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมแฮร์รี่ถึงต้องไปอยู่อาศัยกับพวกเดอร์สลีย์ เขาน่าจะมีญาติอยู่ในโลกเวทมนต์เหลืออยู่บ้าง ซึ่ง เจ เค Rowling ได้อธิบายว่าปู่ย่าของเขาไม่มีลูกจนพวกเขาเกษียณ พวกเขามีเจมส์ซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียว และมีชีวิตจนกระทั่งเจมส์แต่งงานกับลิลลี่ พวกเขาไม่มีโอกาสได้เห็นแฮร์รี่หลานชายคนเดียวของพวกเขา ต้องขอบคุณคุณปู่คุณย่าที่ทำให้แฮร์รี่รวยมาก พวกเขาสร้างบริษัทผลิตภัณฑ์ทำผมที่เฮอร์ไมโอนี่ใช้ในงานคริสต์มาส หลังจากนั้นพวกเขาเกษียณ พวกเขาได้ขายบริษัทและได้ผลกำไรมาอย่างมหาศาล สาม ฉากต่อสู้กับโทรลส์ซึ่งเกือบถูกตัดออกทั้งหมด บรรณาธิการที่เคยขอให้ เจ เค Rowling ตัดฉากที่แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่สู้กับโทรลออก แต่ เจ เค ไม่ต้องการทำเช่นนั้น เพราะตอนแรกทั้งสามคนเข้ากันไม่ได้เลย ซึ่งฉากนี้เป็นฉากสำคัญที่เฮอร์ไมโอนี่เริ่มสนิทกับแฮร์รี่และรอน สี่ ล็อกฮาร์ตส่งของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับตัวเอง ศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตได้แสดงให้เห็นส่วนที่เลวร้ายที่สุดเมื่ออยู่ที่โรงเรียน แต่เขาหลงรักตัวเอง และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างสนใจในตัวเขา ล็อกฮาร์ตถูกกักขังเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โทษฐานสลักชื่อของตนเองขนาดใหญ่บนสนามควิดดิช และเขายังฉายภาพใบหน้าของตนเองบนท้องฟ้า ซึ่งดูแล้วเหมือนตรามารมากกว่า พร้อมทั้งส่งของขวัญวันวาเลนไทน์ แปดร้อย ชิ้นให้กับตนเอง ทำให้เช้าวันนั้นมีนกฮูกมากมายในห้องโถงใหญ่ จนมื้อเช้าต้องหยุดลง เนื่องจากมีขนและมูลของนกบนอาหารจนมากเกินไป ห้า ครุกแซง เป็นแมวที่มีตัวตนอยู่จริง เจ เค Rowling ยอมรับว่าเธอไม่ชอบแมวเหมือนกับแฮกริด และเธอแพ้ขนแมว แต่เมื่อทำงานในลอนดอน เธอมักจะไปทานอาหารเย็นที่ร้านกาแฟ และเธอมักจะเห็นแมวตัวสีส้มขนฟูตัวใหญ่ และมีใบหน้าแบนเหมือนกับไปชนกำแพงมา มันดูหยิ่งและไม่ยอมให้เธอเลี้ยง เธอจึงตัดสินใจใช้คาแรคเตอร์แมวตัวนี้เป็นต้นแบบของครุกแซง หก ซีเรียสในร่างเท้าปุย เกือบมีเจ้าของ ในภาคที่สี่ ซีเรียสต้องหลบซ่อนตัวเป็นสุนัขในชื่อเท้าปุย ตอนแรก เจ เค ตั้งใจจะให้เท้าปุยอยู่อยู่กับแม่มดเฒ่าที่มีนิสัยประหลาด แต่เธอรักสุนัขและช่วยเหลือเพื่อนบ้านเพราะเสียงเห่าของสุนัขอยู่เสมอ แต่บรรณาธิการขอให้ เจ เค ตัดออก เพราะว่าเธอไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่อง และเอาเท้าปุยไปอยู่ในถ้ำแทน เจ็ด เนวิลกับลูน่าเลิกกัน แฟนๆหลายคนมั่นใจว่าหลังจากจบการต่อสู้ที่ฮอกวอตส์ เนวิลและลูน่าจะลงเอยกัน แต่ไม่นานที่พวกเขาเรียนจบ พวกเขาก็ได้เลิกรากัน ต่อมาเนวิลแต่งงานกับแฮนนาที่ต่อมาเธอได้เป็นเจ้าของร้านหม้อใหญ่รั่วที่มีชื่อเสียง แปด รถเมล์อัศวินราตรีเกือบจะไม่ถูกสร้างขึ้น รถเมล์อัศวินราตรีเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างทันสมัยในโลกของผู้วิเศษ ในรูปแบบการขนส่งที่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยสำหรับพ่อมดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือทุพพลภาพในเวลานั้น รัฐมนตรีจึงได้ตัดสินใจอัปเกรดสิ่งประดิษฐ์ของมักเกิลในปี หนึ่งแปดหกห้า จากนั้นรถเมล์อัศวินราตรีก็เริ่มวิ่งให้บริการบนท้องถนนตั้งแต่นั้นมา เก้า อัมบริดจ์ถูกลงโทษ โดโลเรส อัมบริดจ์เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ารังเกียจและมีคนเกลียดมากที่สุด แฟนๆ หลายคนหวังว่าเธอจะถูกลงโทษหลังจากที่ล่มสลายของลอร์ดโวลเดอมอร์ โดโลเรส อัมบริดจ์ถูกนำตัวขึ้นศาลและถูกตัดสินว่ามีความผิด สิบ แฮกริดไม่เคยแต่งงาน ความเป็นไปได้ในการหาภรรยาของแฮกริดนั้นค่อนข้างจำกัด เนื่องจากมียักษ์และลูกครึ่งยักษ์เหลืออยู่น้อยมาก แฮกริดมีความสุขที่ได้พบกับมาดามแม็กซิม แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปกันไม่รอด เพราะมาดามแม็กซิมไม่เหมาะกับแฮกริด อย่างไรก็ตามแฮกริดยังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนจบ เนื่องจาก เจ เค ได้ร่างบทสุดท้ายเอาไว้ตั้งแต่เขาเขียนเล่มแรกแล้วว่าแฮกริดจะเป็นคนอุ้มแฮร์รี่ออกจากป่าในตอนสุดท้าย สิบเอ็ด แฮร์รี่เอารูปของสเนปไปไว้ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ รูปภาพของสเนปไม่ได้ถูกแขวนไว้ในห้องของอาจารย์ใหญ่ร่วมกับอาจารย์ใหญ่คนก่อนๆ เพราะส่วนใหญ่ในปราสาทคิดว่าพวกเขาเป็นผู้เสพความตาย แต่สุดท้ายแฮร์รี่ยืนกรานว่าจะแขวนรูปของสเนปเอาไว้ข้างรูปภาพของดัมเบิลดอร์ สิบสอง ลูกชายของดัดลีย์เกือบจะได้เป็นพ่อมด ตอนแรก เจ เค ตั้งใจว่าจะให้แฮร์รี่และดัดลีย์ได้พบกันในบทสุดท้ายที่ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ เพราะลูกชายของดัดลีย์อาจกลายเป็นพ่อมดได้ แต่แล้วเธอก็ได้ตัดสินใจว่าเขาไม่น่าจะมียีนพ่อมดหลงเหลืออยู่ เมื่อมาเจอกับยีนของลุงเวอร์นอน